MELON SOD สารสกัดจากเมลอน สุดยอดสารสกัดสารพัดประโยชน์ คุณสมบัติหลักของสารสกัดจากเมลอนทำหน้าที่จัดการกับสาร free radical ได้อย่างดีเยี่ยม ทำหน้าที่เป็นด่านแรกที่คอยดักจับและกำจัด free radical ก่อนเข้าสู่ร่างกาย ทำให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สอง ดูแลส่วนต่างๆของร่างกาย ในงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients ในปี สองพันสิบสี่ ให้ผู้ทดลองจำนวน หกสิบเอ็ด คน รับประทาน เอส โอ ดี ขนาด สิบ มิลลิกรัม เป็นระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์ พบว่ากลุ่มตัวอย่างมีอาการอ่อนเพลียน้อยลง จัดการความเครียดได้ดีขึ้น รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แล้วก็สดชื่นมากขึ้น
สาม ดูแลให้ผิวสุขภาพดี อีกหนึ่งคุณสมบัติที่โดดเด่นคือ ดูแลการเกิดปัญหาบนใบหน้า และดูแลผิวให้แข็งแรง ทนต่อแสงแดดได้ดีขึ้น นอกจากนี้ MELON SOD ยังเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีอันตราย สามารถรับประทานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสารตกค้าง
หากเพื่อนๆกำลังมองหาสารสกัดจากเมลอน เอส โอ ดี คุณภาพพรีเมียม สามารถกดสั่งที่ตะกร้าข้างล่างได้เลย
แต่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ เพื่อนๆ ควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมและปลอดภัย
วิตามินดียังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
และคอมเมนต์เข้ามาคุยกับเรา หรือเข้ามาพูดคุยในไลฟ์สดได้เลย เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า